เกล้าผมง่ายๆ ไปชมวิธีทำกันค่ะ
ขั้นตอนในการทำผมเราจะแบ่งผมด้านข้างนะคะ จะไม่แบ่งหลังใบหูจะเลยมานิดนึงนะคะ ทั้งสองข้างเลย หลังจากนั้นด้านหลังจะใช้ยางมัดผมมัดค่ะ เราจะดึงผมด้านบนขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เป็นริ้วๆ พอมัดผมเสร็จแล้วจะเริ่มถักเปียนะคะ จะถักเปีย3ธรรมดาจะแบ่งเป็น3ช่อนะคะ ถักเปียทั้ง3ช่อ จากนั้นมัดยางไว้ก่อนค่ะ เราจะถักแค่หลวมๆนะคะ แล้วก็ดึงออก พอได้ทั้ง3ช่อแล้ว เอามามัดรวมกันอีกทีหนึ่ง จากนั้นใช้โดนัทค่ะ เอามาวางไว้ตรงกลางด้านบนติดกิ๊บด้วยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วม้วนผมขึ้นไปเก็บค่ะ เก็บซ่อนปลายด้วยนะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บนะคะ ติดให้แน่นอีกทีนึง เราก็จะจัดเปียนะคะ ให้กระจายออกปิดโดนัทให้มิดเลย แล้วก็ติดกิ๊บให้แน่นค่ะ หลังจากที่ด้านหลังเสร็จแล้ว เราจะมาทำด้านข้าง โดยการหยิบผมมาแบบนี้ แล้วก็ปล่อยนะคะ ปล่อยผมลงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผมเราจะเอามาพันกันธรรมดานะคะ จะไม่ได้ถักเปียนะ พันกันธรรมดาแล้วก็ดึงผมออกให้ฟุ้งๆนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ม้วนไปเก็บไว้ด้านหลังตรงมวยผมด้านหลังนะคะ ติดกิ๊บให้แน่นค่ะ ข้างนั้นเสร็จแล้วมาทำข้างนี้เหมือนกันเลยนะคะ เราจะมาเก็บนะคะ เช็ครายละเอียดด้านหลังด้านข้างอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เรียบร้อยติดกิ๊บให้แน่นค่ะ ส่วนผมด้านหน้านะคะที่เราปล่อยไว้นะคะ ปล่อยลงให้เราใช้ที่ม้วนม้วนนะคะ พอม้วนเก็บนะคะ ทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเครื่องประดับให้สวยงามได้เลยนะคะ ผมทรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่กับชุดไทยได้นะคะ ออกงานได้ค่ะทรงนี้
สำหรับทรงผมนี้นัทหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Nat Beauty เป็นกำลังใจให้นัทด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ